守护着一本初衷，用满腔忠义入红。力气赤委屈正气冲，撼动了邪风。凌航捍卫护守，是大我生业大同。苍茫间，乾坤真武，扭转一代俗世的悲痛。天际有地动啊，普渡松三草泣鬼神啊，愿难风般何等大事啊，进退权衡中，希望而之责，终能定披星戴月奔啊，苦心成鞠躬尽瘁起啊，幸运化清风。丹心壮志气为梦，屈技为功气节勇，不负母恩义，利用兼容功，敢死无畏烈火烹，愿无始无终。
ครั้งที่แล้วเนี่ยศึกษากันจนถึงพระบรรพจารย์รุ่นที่ 12 รุ่นที่ 12 ก็คือพระอัศวโคต พระอัศวโคตเนี่ยได้ถูกยกย่องเป็นหนึ่งในสี่ดวงตะวันที่ส่องแสงสว่างให้กับชาวโลกนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 4 ท่าน และทั้ง 4 ท่านนี้ล้วนเป็นพระบรรพจารย์ของเราทั้งหมดเลยทั้ง 4 ท่านนี้นะครับนั้นจึงเห็นได้นะครับว่าในสายพงศาธรรมของเราเหล่าบุรพาจารย์ของเราเนี่ยล้วนเป็นผู้ที่มีคุณูปการใหญ่หลวงแก่วงการพุทธศาสนาทั้งสิ้นท่านแรกคือพระอัศวโคตท่านที่สองคือพระนาคารชุนท่านที่สามคือท่านพระกาณเทพ และ ท่านที่สี่ ลืมไปแล้วนะครับเดี๋ยวหลังๆจะมีต่อ วันนี้เราจะมาศึกษากันในส่วนของท่านที่ 13 ต่อจากครั้งที่แล้วคือพระอัศวโคตคือท่านที่ 12 วันนี้จะมาศึกษากันในท่านที่ 13 และก็ท่านที่ 14 คือพระนาคารชุนนะครับพระอาจารย์ท่านที่ 13เนี่ยก็คือท่านนับตั้งแต่รุ่นที่ 1 ท่านก็จะเป็นรุ่นที่ 31 แต่ถ้าเฉพาะแค่ในแดน ฉิมนะครับคือท่านเป็นรุ่นที่ 13 ท่านเป็นศิษย์ของท่านพระอัศวโคต ทีนี้ตัวของท่านเองมีพระนามว่ากะปิมะละนะครับ ในจิ่งเต๋อฉวนเติงลู่ได้มีพูดถึงประวัติความเป็นมาของท่าน ถ้าว่าเดิมเนี่ยคือท่านได้รับ ธรรมะศึกษาธรรมกับท่านพระอัศวโคตเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรจิ่งเต๋อฉวนเติงลู่เป็นหนังสือที่มีบันทึกประวัติของเหล่าบูรพาจารย์ทั้งหมด 28 ท่านของสายทางปัจฉิมเนี่ยอย่างละเอียดแล้วก็ในที่อื่นก็ไม่มีนะครับดังนั้นในจิ่งเต๋อฉวนเติงลู่เนี่ยได้มีเขียนเอาไว้บอกไว้เช่นนี้ว่าในภายหลังก็คือท่านได้หมุนธรรมจักรที่เมืองปัตตลีบุตรที่บอกว่าท่านได้หมุนธรรมจักรที่เมืองปัตตลีบุตรนี้เนี่ยตรงนี้กำลังพูดถึงพระอัศวโคตนะครับหลังจากที่ท่านได้รับธรรมะหลังจากที่ท่านได้รับ ตำแหน่งเป็นพระบุรพาจารย์เป็นพระบรรพจารย์แล้วเนี่ยท่านไปเผยแพร่ธรรมอยู่ที่เมืองปัตตลีบุตรเมืองปัตตลีบุตรเนี่ยเป็นเมืองของพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างขึ้นมาก็เลยได้เผยแผ่ธรรมที่ตรงนั้นทีนี้ในครั้งหนึ่งที่ท่านเนี่ยได้เผยแผ่ธรรมอยู่ณที่แห่งนั้นอยู่ๆก็มีชายชราคนหนึ่งมาหมอบอยู่ที่ข้างหน้าพระอัศวโคตท่านก็บอกว่าคนผู้นี้เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาและ ต่อไปภายภาคหน้าจะต้องมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเอ๊ะพอนี้พอกล่าวจบปุ๊บชาย คนนี้ก็หายตัวไปเลยพอหายตัวไปเสร็จแล้วเนี่ยไม่นานอยู่ๆก็มีคนร่างทองคำผุดขึ้นมาบนแผ่นดินแล้วต่อมาร่างทองคำตรงนี้ก็กลายเป็นสตรีขึ้นมาแล้วมือขวาก็ชี้ไปที่ท่านอัศวโคตก็บอกว่ายังไงครับท่านบอกว่าคารวะพระอาจารย์จักประทานตราตถาคต บัดนี้บนทลาดล ประกาศยนปารมัต ท่านบอกว่า ตัวของสตรีเนี่ยที่เดิมเนี่ยเป็นมนุษย์ร่างทองอยู่ๆก็กลายร่างเป็นสตรีเนี่ยผุดขึ้นมาแล้วชี้ไปที่ท่านอัศวโคตแล้วก็บอกว่าขอกราบคารวะท่านอาจารย์และท่านเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะประทานตราแห่งตถาคตให้แก่เราตราแห่งตถาคตคืออะไรก็คือเป็นหนทางที่จะให้หลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิดได้และบัดนี้บนทาราดลทาราดลหมายถึงแผ่นดินบัดนี้อยู่บนแผ่นดินนี้ก็จะประกาศให้เข้าใจในคำว่าสัจธรรมอันสูงสุดนะครับปรมัตถ์คือเป็นสัจธรรมอันสูงสุดทีนี้มีเนื้อหายังกล่าวต่อไปอีกนะครับก็คือว่าหลังจากที่ชายผู้นี้เนี่ยตอนหลังได้แปลงร่างเป็นผู้หญิงเนี่ยพอหลังจากที่กล่าวจบแล้วก็หายตัวไปเลยต่อหน้าต่อตาพระอัศวโคตก็บอกว่าเดี๋ยวดูนะอีกไม่นานจะมีมารมาลองวิชาแล้วพอจากนั้นไม่นานทันใดก็เกิดฝนฟ้าคะนองมืดฟ้ามัวดินไปหมดเลย มืดฟ้ามัวดินไปหมดลมพายุโหมกระหน่ำพระอัศวโคตก็บอกว่ามารมาแล้วจริงๆกำลังหมายถึงใครครับก็คือหมายถึงท่านเมื่อสักครู่นี้แหละจริงๆก็คือท่านกปิมาละกปิมาละเดิม บำเพ็ญอยู่ในสายพราหมณ์มีอิทธิฤทธิอภิญญาสูงส่งมากเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนในสมัยนั้นมีศิษย์มากถึง 3,000 คนก็อยากจะมาลองวิชากับท่านพระอัศวโคตทีนี้ท่านก็เลยเสกจนกระทั่งมืดฟ้ามัวดินเลย ท่านอัศวโคตจึงบอกว่ามารมาแล้วเดี๋ยวเราจะปราบให้ดูพูดเสร็จแล้วท่านเองก็ชี้ไปบนท้องฟ้าหลังจากที่ชี้ไปบนท้องฟ้าเท่านั้นเองเนี่ยอยู่ๆก็มีมังกรทองสีตัวใหญ่ขึ้นมาลอยมาจากบนท้องฟ้าแล้วก็สู้กับ ผู้ที่ว่าเสกให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองสะเทือนลั่นภูผาสะเทือนฟ้าสะเทือนดินมังกรทองสำแดงเดชสุดท้ายแล้วจึงทำให้ผู้ที่ทำให้มืดฟ้ามัวดินนั้นน่ะเป็นยังไงครับต้องสยบอยู่ภายใต้อิทธิฤทธิ์ของมังกรทองซึ่งมังกรทองนี้ก็คือท่านอัศวโคตเป็นผู้เนรมิตขึ้นมาแล้วพอหลังจากนั้นตัวท่านอาจารย์เองในขณะที่เห็นฟ้ามืดมัวฟ้าฝนฟ้าคะนองมืดมัวเต็มไปหมดตัวท่านนั่งสงบนิ่งไม่มีอาการสะทกสะท้านใดๆนี่คือเป็นเอกลักษณ์ ของผู้ที่บำเพ็ญมาดีเยี่ยมต่อให้ภายนอกมีปัญหาวุ่นวายยังไงยังคงนั่งสงบนิ่งได้และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราทุกๆคนจริงๆควรที่จะเอามาเป็นเป้าหมายในการบำเพ็ญปฏิบัติไม่ว่าภายนอกจะวุ่นวายยังไงเราต้องอย่าสะทกสะท้านดังนั้น เรื่องลาภก็ดียศก็ดีชื่อเสียงก็ดีคำด่าว่าด่าทอบริพาทก็ดีไม่ว่าจะเป็นติฉินนินทาสรรเสริญเยินยอต่างๆซึ่งอันเป็นโลกธรรมทั้งหลายเหล่านี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องยังไงครับนิ่งสงบไม่สะทกสะท้านใช่หรือไม่เหมือนดังท่านอาจารย์อัศวโคตเนี่ยพายุฝนฟ้าคะนองมารเขามาก่อกวนเขามาทดสอบวิชาท่านก็ยังคงนิ่งสงบฟ้าจะผ่าฟ้าจะร้องยังไง ท่านก็เฉยแล้วจากนั้นไม่นานเหตุการณ์ที่มีฝนฟ้าคะนองก็ถูกปราบจนสงบลงแล้วต่อมาเนี่ยก็มีพูดต่อไปอีกว่าหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไป7วันตอนที่ท่านพระอาสวโคตกำลังเทศนาธรรมอยู่ก็มีแมลงตัวกระจี๊ดเดียว ในนี้เนี่ยเขาใช้คำว่าเจียวหมิงเป็นหมายถึงว่าเป็นแมลงที่เล็กมากๆมุดมาซุกอยู่ใต้อาสนะทุกท่านแมลงตัวนิดเดียวขนาดแมงวีเนี่ยไปซุกอยู่ใต้อาสนะปกติเราจะเห็นไหมคงจะเห็นได้ยากพระอาสวโคตท่านก็สามารถที่จะล่วงรู้แล้วก็บอกไว้นะครับว่า มีมารแปลงกายมาจะมาขโมยธรรมะของอาตมาพูดเสร็จท่านก็เอามือจับไอ้แมลงตัวนั้นขึ้นมาซึ่งมันซุกอยู่ใต้อาสนะเนี่ยตัวเล็กขนาดนิดเดียวขนาดประมาณแมงวีเนี่ยนะแล้วก็บอกว่าแล้วก็เอาขึ้นมานี่ไงจะมาขโมยธรรมะของอาตมาจับขึ้นมาปุ๊บแมลงตัวนี้แทนที่มันจะบินหนีปรากฏว่าขยับไม่ได้เลยพระอัศวโคตจึงบอกกับแมลงตัวนี้ว่าขอเพียงเจ้าสรณะต่อพระรัตนตรัยแล้วเจ้าจะได้อภิญญาของเจ้าคืนมา ตัวของแมลงตัวนั้นซึ่งก็คือพระกปิมาละแปลงมาเป็นแมลงตัวนั้นเนี่ยพอได้ฟังแบบนี้แล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับต้องยอมศิโรราบต่อธรรมะต่อคุณธรรมขออันสูงส่งของท่านพระอัศวโคตดังนั้นจึงได้มีการศิโรราบแล้วพอหลังจากที่ท่านศิโรราบยอมรับนับถือคารวะท่านโดยใจแท้จริงแล้วเนี่ยตัวของท่านก็กลับคืนร่างเดิมขึ้นมา พระอาจารย์อัศวโคตก็ถามว่าเจ้าชื่อว่าอะไรมีบริวารอยู่เท่าไหร่ พระกปิมาละก็บอกว่าศิษย์นามว่ากปิมาละมีบริวารอยู่ 3,000 พระอาสวโคตจึงถามว่าถ้าให้เจ้าเนี่ยใช้สุดยอดอิทธิฤทธิอภิญญาของเจ้าซึ่งเมื่อกี้ก็เห็นนะครับจะแปลงร่างเป็นใครก็ได้จะผุดขึ้นมาจากพื้นแผ่นดินก็ได้จะแปลงเป็นหุ่นทองคำก็ได้จะเสกให้ฝนฟ้าคะนองมืดฟ้ามัวดินพายุโหมกระหน่ำก็ได้อิทธิฤทธิ์เยอะหรือเปล่าครับ อิทธิฤทธิ์มากมายมหาศาลพระอัศวโคตก็เลยถามว่าถ้าหากให้เจ้าใช้สุดยอดวิชาของเจ้าเนี่ยเจ้าสามารถทำอะไรได้บ้าง ตัวของท่านกปิมาละก็บอกว่าเนรมิตทะเลผืนใหญ่ เป็นเรื่องแสนง่ายดาย ทุกท่านดูสิครับว่าอิทธิฤทธิ์ท่านสูงไหม ทีนี้พระอัศวโคตก็ถามกลับว่าเจ้ามีฤทธิ์ที่จะอิทธิฤทธิ์ทะเลผืนใหญ่เป็นเรื่องง่ายดายขอถามหน่อยว่าแล้วเจ้าเนรมิตทะเลยานได้หรือไม่ เอ๊ะ ทะเลยานคืออะไร เราอิทธิฤทธิ์แม่น้ำได้อิทธิฤทธิ์มหาสมุทรได้เรามีอิทธิฤทธิ์สามารถเนรมิตได้ แล้วทะเลยานคืออะไรทะเลแห่งญาณทะเลแห่งปัญญาญาณเป็นจิตเดิมแท้ที่สามารถหลั่งไหลปัญญาออกมาอย่างไม่ขาดสาย เขาถึงกับงงขึ้นมาเลยใช่เราเสกนู่นได้เสกนี่ได้แต่คำว่าปัญญาเนี่ยมันคืออะไรและมันเหมือนดั่งทะเลมหาสมุทรที่หลั่งไหลออกมาอย่างไม่มีวันขาดสาย นี่เป็นสิ่งที่เขาไม่มีวันเข้าใจเพราะอะไรครับฤทธิเดชกับเรื่องของปัญญา มันคนละเรื่องกันมีฤทธิ์มีเดชสุดท้ายก็ใช่ว่าจะมีปัญญาเมื่อไม่มีปัญญาจะสามารถหลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิดได้หรือไม่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าทะเลยานมันเป็นต้นสายของปัญญาญาณในเมื่อบอกว่าเป็นต้นสายของปัญญาญาณซึ่งเราทุกคนต่างก็มีแต่เรารู้หรือไม่ล่ะ ไม่รู้ใช่ไหมครับตัวกปิมะละก็บอกว่าศิษย์มิอาจทราบได้ศิษย์ไม่ ท่านพระอัศวโคตจึงบอกว่าคำว่าทะเลยานท่านบอกไว้นะครับว่าภูผาแม่น้ำล้วนต้องอิงสิ่งนี้ในการเกิด สมาธิอภิญญาล้วนค้นพบจากตรงนี้ พอหลังจากที่กปิมะละได้สดับแล้วก็บังเกิดจิตศรัทธาและพร้อมด้วยบริวารทั้ง 3,000 ขอบวชอุปสมบทกับท่านและแน่นอนครับในภายหลังจากได้ศึกษาร่ำเรียนแล้วท่านก็ได้รับ ตำแหน่งเป็นพระบรรพจารย์รุ่นที่ 13 ถัดจากท่านพระอัศวโคตคือรุ่นที่ 12 นะครับท่านก็เป็นพระบรรพจารย์รุ่นที่ 13 แล้วก็สืบทอดองค์การแห่งฟ้าเรื่อยมาเรื่อยมา ทีนี้ถ้าบอกว่าทะเลยานภูผาแม่น้ำล้วนเกิดจากสิ่งนี้สมาธิอภิญญาก็ล้วนเกิดจากสิ่งนี้ ทุกท่านครับอันนี้เดี๋ยวในตอนหลังๆจะอธิบายให้เข้าใจในส่วนของคัมภีร์มัธยมิกะศาสตร์ของท่านพระอัศวโคตจะอธิบายตรงนี้โดยละเอียดว่าทะเลยานหรือก็คือจิตเดิมแท้หรือก็คือจิตดั้งเดิมของเราธรรมยานของเรานี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างสิ่งต่างๆมากมายทั้งหมดนี้เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ ทีนี้ในจิงเต๋อฉวนเติงลู่ยังพูดถึงตัวท่านพระกปิมละเหตุการณ์ที่ท่านไปโปรดพระบรรพจารย์ที่ 14 ก็คือพระนาคาลชุนความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างไรในจิงเต๋อฉวนเติงลู่ได้มีการบันทึกไว้เช่นนี้นะครับว่าพระบรรพจารย์รุ่นที่ 13 คือนามว่าพระกปิมละเนี่ยท่านเป็นชาวปาตลีบุตรเดิมเป็นเดรัจฉีเดรัจฉีเนี่ยคืออะไรที่อยู่นอกพุทธศาสนาก็เรียกเดรัจฉีหมด พุทธศาสนาเป็นธรรมะที่ถูกต้องนอกพุทธศาสนาเขาเรียกเดรัจฉีหมดไม่ว่าจะเป็นลัทธิพราหมณ์ลัทธิเชนลัทธินู่นลัทธินี้ทั้งหมดเรียกว่าเดรัจฉีท่านเนี่ยเดิมเป็น ผู้ที่ศึกษานอกพุทธศาสนามีศิษย์อยู่ 3,000 คนและตัวท่านเองแตกฉานวิชาพวกเราเดรัจฉีทั้งหลายวิชานอกพุทธศาสนาท่านศึกษาจนเจนจบหมดแล้วทีนี้ในตอนหลังได้รับธรรมจากท่านพระอัศวโคตและต่อมาจึงได้นำศิษย์ทั้งหลายเนี่ยไปที่ยังฝั่งตะวันตกของอินเดียที่ฝั่งตะวันตกของอินเดียมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งที่เมืองแห่งนี้มีราชบุตรลูกแห่งพระราชาบุตรแห่งพระราชานามว่าอิสระเมคินนะครับภาษาจีนเนี่ยใช้คำว่าหยินจื้อใจหยินก็คือเมฆเมคินก็คือเมฆจื้อใจคืออิสระก็คืออิสระเมคิน ทรงศรัทธาในตัวท่านพระบรรพจารย์พระกปิมละเป็นอย่างมากและจึงอยากที่จะนิมนต์เชิญท่านพระกปิมละเข้าวังเพื่อรับการอุปถากดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีทุกท่านครับเวลาที่เราเจอพระอริยสงฆ์ใครๆก็อยากที่จะนิมนต์ท่านมาอุปถากเพื่อที่จะเป็นเนื้อนาบุญใช่หรือเปล่าครับตัวของท่านเจ้าชาย ที่นามว่าอิสระเมคินก็มีพระทัยแบบนี้เหมือนกันก็อยากจะได้บุญได้กุศลน่ะจึงได้นิมนต์ท่านมาสู่ในพระราชวังแล้วก็จะได้ ให้การ อุปถากให้การดูแลให้การทำบุญทำทานท่านอย่างดีที่สุดเพื่อเป็นเนื้อนาบุญต่อไป ทุกท่านครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วดีไหมถ้าเป็นเรา มีถึงขนาดเจ้าชายเชิญเราเข้าวังดูแลอย่างดีเลย ทุกท่านว่าดีไหม แต่ผู้ที่บวชเรียนมาดีผู้ที่ไม่ติดในลาภยศสรรเสริญเนี่ยจะรู้ดีว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเหมือนงูพิษ เป็นอสรพิษเป็นเรื่องอันตรายเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะย่างเข้าทีนี้ท่านตอบว่ายังไง ท่านก็ตอบว่า พระตถาคตก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะในอดีตท่านทรงสอนไว้ว่าสมณะก็หมายถึงนักบวชผู้บำเพ็ญสมณะไม่ให้เข้าสู่นิวาสแห่งพระราชา หรือขุนนางศักดิ์ใหญ่ หมายถึงว่าคนที่บวชเรียนเป็นพระสมณะเป็นพระสงฆ์เป็นผู้บำเพ็ญแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ว่าไม่ให้เข้าไปในบ้านของ พระราชาหรือพวกเจ้าขุนมูลนายเจ้าคุณหนักศักดิ์ใหญ่ทั้งหลายไม่ให้เข้าไปเพราะอะไรครับ มันจะติดในลาภยศสรรเสริญไงท่านบอกไว้นะครับว่าพระตถาคตสั่งเอาไว้อย่างนี้ทีนี้ราชบุตรอิสระเมคินเนี่ยโอ้ได้ฟังแล้วก็ประทับใจมากเลยจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นตรงฝั่งเหนือของเมืองเราอ่ะมีภูเขาสูงอยู่ลูกหนึ่งที่เมืองแห่งนี้มีถ้ำอยู่ที่ป่าแห่งนั้นเนี่ย ภูเขาแห่งนั้นเนี่ยมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง ถ้าจะขอนิมนต์เชิญท่านพระอาจารย์ไปพำนักที่ตรงนั้นแล้วเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเราจะได้ไปคอยปฏิบัติต้อนรับท่านณที่ถ้ำแห่งนั้นเนี่ยอย่างนี้จะได้หรือไม่ อย่างนี้ดีไหมครับ โอเคถ้าเป็นอย่างนี้ท่านก็รับปากดังนั้นตัวของท่านพระกปิมละจึงเดินทางไปที่เขาลูกนั้นและระหว่างทางเนื่องจากเป็นป่าดงดิบไงเดินกว่าจะไปถึงในถ้ำแห่งนั้นเนี่ยระหว่างทางเจองูยักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งงูเหลือมยักษ์อะใหญ่โตมโหฬารท่านก็ไม่สะทกสะท้านเห็นงูขวางอยู่ข้างหน้าเดินเข้าไปหาปรากฏว่าไอ้งูตัวนั้นมันก็พันร่างของท่านทุกท่านครับอยู่ๆเดินก็หางูนี่หาเรื่องหรือเปล่าครับแล้วเวลางูมันพันขึ้นมามันรัดขึ้นมานี่ตัว ร่างกายกระดูกนี้มันจะหลุดมันจะหักไปหมดเลยแล้วมันก็ค่อยๆเขมือบกินเราทีละหน่อยใช่ไหม ตัวท่านกปิมาละหาได้กลัวไม่เดินก็หางูตัวนั้นเฉยเลยโดนงูรัดขึ้นมาแล้วจากนั้นท่านก็เทศนาธรรมให้งูตัวนั้นฟัง งูตัวนั้นพอได้ฟังแล้วก็คลายแล้วก็ เลื้อยหายไปตัวท่านพระกปิมาละพร้อมด้วยลูกศิษย์ก็เดินทางต่อไปจนถึงที่ถ้ำแห่งนั้นที่ท่านราชบุตรเนี่ยองค์ชายได้บอกไว้ว่ามีถ้ำอยู่แห่งหนึ่งก็เดินไปที่ถ้ำแห่งนั้นต่อปรากฏว่าพอหลังจากที่เดินไปที่ถ้ำแห่งนั้นก็ได้เห็นชายชราคนหนึ่งแต่งชุดขาวสะอาดนะครับ แต่งชุดขาวสะอาดยืนพนมมือรอต้อนรับท่านอยู่ที่ปากถ้ำพระอาจารย์ท่านพระกปิมาละเนี่ยจึงได้ถามความเป็นมาเป็นไปว่าท่านจะเป็นมาเป็นไปอย่างไรชายชราผู้นี้ก็ตอบว่าอดีตเราเป็นพระภิกษุที่เป็นคนรักสงบ ใฝ่วิเวกดังนั้นจึงมาบวชเรียนอยู่บนเขาแห่งนี้แต่มักที่จะมีพระบวชใหม่เนี่ยชอบมาถามคำถามอันนี้คืออะไรอันนี้หมายความอะไรชอบมาซักไซ้ไล่เลียงจนทำให้รู้สึกรำคาญใจ ตัวของพระผู้นี้เนี่ยคือฝ่ายวิเวกแต่มีพระมาถามคำถามอยู่บ่อยๆเกิดความรู้สึกรำคาญใจเกิดความเบื่อหน่ายที่จะตอบมันก็เลยเกิดโทสะเกิดความโมโหขึ้นมาและพอหลังจากที่เขาละสังขารไปแล้ว ด้วยความที่เบื่อหน่ายที่จะตอบคำถามที่เขามาซักไซ้ถามไถ่แล้วเกิดความโมโห ด้วยเพราะเหตุนี้เนี่ยตายไปแล้วเกิดเป็นงู น่ากลัวไหม ดังนั้นความอดทน คงจื้อท่านมีจริยวัตรที่งดงาม ไม่หน่ายในการอบรมสั่งสอน ไม่มีการแบ่งวรรณะในการสั่งสอน แต่พระรูปนี้เบื่อหน่ายในการที่จะตอบคำถามแล้ว วรรณะในการสั่งสอนหมายถึงอะไรถ้าเป็นคนที่วรรณะสูง ก็อาจจะสอนคนวรรณะล่างคนยากจนข้นแค้นคนดูไม่มีการศึกษาเบื่อหน่ายไม่อยากจะตอบไม่อยากจะคุยอย่างนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ ชายผู้นี้ซึ่งบวชเป็นพระในอดีตชาติเคยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ดังนั้นเมื่อตายไปแล้วเกิดเป็นงูใช้กรรมมาเป็นพันปีจนกระทั่งกลายเป็นงูเหลือมยักษ์ตัวนี้ แต่ว่าท่านบอกว่าบังเอิญได้มาพบท่านและก็ได้สดับศีลรับธรรมจากท่านดังนั้นเนี่ยจึงทำให้จิตปล่อยวางเข้าใจและได้มากราบคารวะท่าน ทีนี้พระกปิมาละจึงถามว่าอ้าวถ้าบนเขาเนี่ยใครอยู่ บนเขาเนี่ยมีใครอยู่บ้าง ตัวของชายชราผู้นี้ก็บอกว่าเหนือขึ้นไป10 ลี้มีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งต้นไม้ใหญ่เนี่ยปกคลุมพญานาค500ตัวพญานาค500ตัวอาศัยอยู่ที่ตรงนั้นทุกท่านครับคำว่าพญานาคอะหมายถึงงูใหญ่นะทุกท่านอย่าไปนึกว่าเป็นพญานาคเหมือนอย่างอะไรอย่างนั้นหมายถึงงูใหญ่ดังนั้นเนี่ยที่ต้นไม้ใหญ่แห่งนั้นเนี่ยมีงูใหญ่อยู่ทั้งหมด500ตัวและที่ต้นไม้แห่งนี้ต้นไม้นี้ถือว่าเป็นราชาแห่งต้นไม้ในป่าทั้งหมดนี้ ที่ราชาแห่งต้นไม้ต้นนี้มีชายผู้หนึ่งชื่อว่าพระนาคาลชุนมักเทศนาธรรมให้กับพญานาค500ตัวฟังอยู่เป็นประจำข้าเองก็เคยไปฟังธรรมที่นู่นเหมือนกันชายชราก็ตอบกับท่านพระกปิมาละแบบนี้พอหลังจากที่พระกปิมาละได้ฟังแบบนี้แล้วจึงได้พาเหล่าลูกศิษย์เดินขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น พอหลังจากที่เดินขึ้นไปแล้วพระนาคาราชุนเห็นพระกปิมาละมาแต่ไกล แล้วจากนั้นก็ออกมาต้อนรับทุกท่านครับตัวพระนาคาราชุนเป็นผู้ที่มีปัญญาอยู่แล้วท่านเพียงแค่มองก็รู้เลยว่าชายผู้นี้เนี่ยไม่ใช่บุคคลธรรมดาดังนั้นจึงบอกว่าเขาสูงเปลี่ยวเปล่างูนาคชุกชุมยายท่านอาจารย์ผู้ทรงบารมีจึงต้องเหนื่อยยากมาอย่างที่นี่ด้วย ดูออกไงว่าคนนี้ไม่ธรรมดาจึงได้บอกว่าท่านผู้ทรงบารมีชั้นไหนต้องลำบากลำบนเดินทางตรากตรำมาที่ตรงที่เปล่าเปลี่ยวงูนาคเยอะแยะเต็มไปหมดทำไม พระอาจารย์กปิมาละที่บอกที่ท่านได้ฟังแล้วก็บอกว่าที่เดินทางมาเยือนท่าน หาได้มีบารมีอะไรบ้าง ท่านก็อ่อนน้อมถ่อมตนไงชมเรามีบารมีแต่ท่านบอกว่าข้าหาได้มีบารมีอะไรไหมพระนาคาราชุนคิดในใจแล้วก็เลื่อมใสนะแต่ก็คิดในใจว่า เอ๊ท่านผู้นี้เนี่ยได้บรรลุในดวงตาแห่งธรรมแล้วหรือไม่ คือมหาอริยะที่สืบสานญาณอันเที่ยงแท้ จริงหรือไม่คิดอยู่ในใจนะเอ๊ะคนนี้นี่ เป็นผู้ที่ดวงตาเห็นธรรมหรือยังเป็นผู้ที่จะสามารถมอบหนทางหลุดพ้นแก่เราได้หรือไม่คิด เท่านั้นท่านอาจารย์กปิมาละก็เลยบอกว่าแม้ท่านจะกล่าวในใจแต่ข้าก็ทราบบททั้งสิ้น และก็บอกว่าขอแต่เพียงจะออกบวชยายต้องกังวลความวิเศษในตัวข้าว่าข้าจะบรรลุหรือไม่บรรลุทำไม ตัวหลังจากที่ท่านพระกปิมละพูดแบบนี้แล้วพระนาคารชุนนี้ศรัทธาไหม ศรัทธามากหนึ่งคืออ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือตัวสองท่านเองท่านก็คือเป็นผู้ที่ได้เข้าถึงดวงตาแห่งธรรมแล้วดังนั้นเนี่ยจึงได้กราบขออภัยที่ได้คิดล่วงเกินท่านและขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้กราบขอท่านให้ท่านเป็นผู้บวชอุปสมบทให้และกราบขอท่านให้เป็นอาจารย์นะครับภาวนาตนเป็นลูกศิษย์นี่คือประวัติความเป็นมานะครับของพระนาคารชุนและไม่ใช่แต่เฉพาะท่านอย่างเดียวนะครับท่านเองยังได้บวชเรียนพร้อมกับพญานาคบริวารอีก500ตนนั้นด้วย นี่คือประวัติของท่านพระกปิมละ